สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาต้มก๋วยจั๊บญวนจ้ะ สั่งตรงมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาเบิ่งกันก๋วยจั๊บห่อหนึ่งแม่ค้าใส่หยังมาให้แหน่ มีผงซุป มีพริกป่น มีหอมเจียวเนาะจ้ะ เครื่องปรุงมีสามอย่างจ้ะ ส่วนเส้นที่เพิ่นแพ็คมาให้นะคะ เป็นเส้นสด กรณีของเส้นสดนี่ถ้าหากว่าอยากเก็บไว้หลายมื้อนะคะ ให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ คือจั่งสิขาดไปอย่างค่ะ ขาดหมูยออบแห้งเนาะจ้ะ จ้ะ ในเมื่อเพิ่นบ่มีมาให้ เราก็มาหาวัตถุดิบของเราใส่เองนะคะ ในบ้านเรามีไข่ก็จัดการต้มเลย แล้วก็มีคะน้าอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ จัดการเลยจ้ะ เว้าถึงก๋วยจั๊บญวนนี่ก็คิดฮอดสมัยเรียนหนังสือเนาะจ้ะ สมัยไปเรียนอยู่ราชภัฏอุบล ก๋วยจั๊บญวนเป็นเมนูที่ถูกแรงสมัยแต่กี้นะคะ ถ้วยละสิบบาท ก็สิประกอบด้วยเส้นก๋วยจั๊บ น้ำซุป คะน้า แล้วก็หมูเด้งจ้ะ แต่หากว่าเป็นก๋วยจั๊บตีนไก่ ก๋วยจั๊บกระดูกหมู อันนี้ถ้วยละยี่สิบบาทค่ะ แต่ถ้าสั่งพิเศษเพิ่มกระดูกหมู เพิ่มตีนไก่นี่ได้บักหลายแต่กี้ แต่คุมื้อนี้แพงค่ะ ถ้วยละห้าสิบหกสิบแล้วจ้ะ ก๋วยจั๊บญวนนี่เป็นอาหารเวียดนามจ้ะ คนเวียดนามถ้าหากว่าข้ามมาอยู่แถวประเทศไทยเนี่ย แถวอีสานสิเอิ้นว่าคนญวนเนาะจ้ะ ก็เลยตั้งชื่อเมนูนี้ว่าเป็นเมนูก๋วยจั๊บญวนจ้ะ จ้ะ พอหั่นผักเสร็จแล้วก็ไข่เราก็สุกพอดีค่ะ หลังจากที่ไข่สุกแล้วก็เอาไข่ออก ต้มน้ำเตรียมตัวต้มก๋วยจั๊บได้เลยจ้ะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดนะจ๊ะ สิ่งแรกที่เราสิใส่ก็คือใส่คะน้าลงไปนะคะ ต้มก๋วยจั๊บใส่คะน้าเนี่ยนะคะ บางคนเพิ่นอาจสิบ่เคยกินนะคะ ในเขตต่างจังหวัดนี่แม่ค้าเพิ่นสิบ่ใส่กันจ้ะ แต่ว่าหวานเคยกินมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแล้วจ้ะ ลองใส่เบิ่งค่ะ มันก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าบ่ใส่นี่สิรู้สึกว่าขาดอิหยังไปสักอย่างจ้ะ จ้ะ ก็ใส่ผงซุปลงไปได้เลย คนหม้อจักหน่อยให้น้ำซุปเข้ากันเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปเลยค่ะ ต้มประมาณสามนาทีเด้อจ้ะ อย่าต้มโดน พยายามคนหม้อ อย่าให้เส้นก๋วยจั๊บติดก้นหม้อเด้อจ้ะ สังเกตเส้นก๋วยจั๊บเป็นสีใสๆ แสดงว่าสุกแล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้า ทีนี้ก็มาปอกไข่กันจ้ะ ก็สิร้อนมือแหน่จักหน่อย บ่ได้แช่น้ำเย็นไว้เนาะค่ะ ถ้าปอกไข่ร้อนร้อนนี่เนื้อไข่มักสิติดเปลือกนะคะ บ่รู้ว่าสิเกี่ยวกันหรือบ่ อันนี้ตั้งใจว่าสิต้มให้มันเป็นยางมะตูมนะคะ แต่ว่าต้มโดนเกินไปมันก็เลยบ่เป็นเนาะจ้ะ เว้าถึงอาหารเวียดนามก็มีแหนมเนืองอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ที่เป็นเมนูโปรดเนาะค่ะ เมนูแหนมเนืองนี่สิเป็นเมนูเพื่อสุขภาพก็ว่าได้เนาะค่ะ มันสิประกอบด้วยผักหลายอย่างหลายชนิดเอามากินรวมรวมกัน เป็นเมนูยอดนิยมในแถบภาคอีสานค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นภาคอื่น ภาคเหนือ ภาคกลางที่เพิ่นบ่เคยกินเนาะค่ะ เอาไปพาเพิ่นกินเพิ่นก็ว่าจักแม่นพากินอิหยัง กินผักกินหญ้าเพิ่นว่า จ้า ทีนี้ก็ใส่หอมเจียวลงไปเนาะค่ะ ใส่หอมเจียวแล้วก็ตามไปด้วยพริกป่นค่ะ พริกป่นเนี่ยถ้าหากว่าไผบ่มักกินเผ็ดเนี่ยต้องระวังนะคะ ใส่ห่อเดียวไปก่อนค่ะ อันนี้หวานก็ใส่ห่อเดียวไปก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เส้นก็อืดได้ที่แล้วนะคะ เราคำนวณปริมาณน้ำผิดค่ะ น้ำต้องใส่หลายกว่านี้นะคะ แล้วก็หม้อนี่ก็ต้องใหญ่กว่านี้นำ เพราะว่าเราต้มสองห่อค่ะ หม้อใบนี้เป็นหม้อน้อยนะคะสำหรับต้มห่อเดียวค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ เราต้มกินเอง ต้มเองกินเองค่ะ เส้นอืดแหน่ก็ช่างมันเนาะจ้ะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าได้กลิ่นหอมค่ะ หอมแรง หอมกลิ่นหอมเจียวจ้ะ กลิ่นหอมเจียวนี่เป็นเอกลักษณ์ของก๋วยจั๊บญวนเนาะจ้ะ คนอุบลเนี่ยบ่ว่าสิไปอยู่ไสถ้าหากว่าได้กลิ่นหอมเจียวนี่สิมีความคิดฮอดอย่างหนึ่งค่ะ คิดฮอดก๋วยจั๊บญวนขึ้นมาทันทีทันใดค่ะ บ่รู้ว่าคนอื่นสิเป็นหรือบ่นะคะ แต่ว่าหวานนี่เป็นค่ะ จ้า บัดนี้เราก็มาลองกินเบิ่งนะคะ